สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ มาเร็ว มาเร็ว มาแกะตั้งมอนกัน ลงมาจากคอนเสิร์ตเมื่อกี้นะคะ ดู มาดูอันนี้นะคะ บาทได้จักบาท นี่ค่ะ ด้านหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคะ ดีใจ โดนๆ ได้ทิปนะคะ อีหลี โดนๆ ได้ทิปจังซี่ จริงๆ นะคะ นานๆ ได้อย่างนี้ มาค่ะ แกะหัวนะคะ พูดอะไรยัง แกะหมอน อะไร ฮะ เออ ทำไม ไหนตัวนี้มาอะไรกันนะ
แต่เข่ายังไม่หายเพราะว่าตำบ่อแตงโม บ่อแตงโมตำเยอะมาก
มาแกะเครื่องประดับ นะ ตอนนี้ก็ขึ้นเยอะแล้วนะคะ มันเหงื่อออก ดังลอกอ่ะ อาร์ตเก็บรองพื้นหรือยัง
ฮะ
เก็บรองพื้นหรือยัง
ยัง
เขาขอหน่อย ไล่ดังด้วย
ครับผม
Thank you teacher
ยืมมาจากที่เพราะว่าหยังจะมองเก็บแล้วแม่นบ่นี่
แมน แล้วมันตั้งกล้องแล้วไง ใช้นิดเดียวครับ แมต เมติก อ่านไม่ออก เมเตอร์เหรอ
ใช้ดีมาก ธรรมดา ธรรมดาเราใช้ดีมาก 500 หรือ 400 ก็ไม่รู้นะ จำไม่ได้ แต่ว่าใช้ดีมากๆ หน้ากูบ่เคยลอกเลย แต่บ่ถืกอีหยังแฮงๆ จะเช่นหมวก เพลงเจ็บปะ หรือว่าถืกวิกผมเจ้าของขูด มันก็บ่ลอก อันนี้ฉันใช้สีนี้นะ สีเนี่ยแม่ แม่ สีที่มันหล่อนๆ ออกไปแล้ว ว้าว
ลอกว่ะเฮ้ย ลอกบ่คะ
สร้างมันออกเตยได้แล้วล่ะ
วันนี้รถลากอยู่ไก่จึงเอาไป ก่อนเอาใส่ในหลัง
เฮ้ย
ลองละพี่เอ้ย ดังหรอกเดี๋ยวความ
จำไม่ถูก
แมน
ถ้าเป็นเติมไปที่แรกฉันมาสิว่าทุนมาแล้วมาหลอกเอ๊ะมาแพ้ถึงนิดหน่อยออกมาเลย แม่นี้ของมาก
ฮะ
สูเป็นไปได้จังได
พี่เหรอ
โย
ไม่ได้กิน
เอาแบบว่า
เออ
เป็นไปได้จังไดเลขท้ายสองตัว
ป้าสวรรค์คนไหนตีบ200
มึงเบิ่งเลขท้ายสองตัวก่อน
นี่ไงคนจะเลี้ยงข้าวเราพรุ่งนี้
ขอบคุณนะ อุ้ย28เหมือนกัน
กูจะซื้อหวยได้ป่ะเนี่ย
พรุ่งนี้
ขอบคุณนะ
พรุ่งนี้พักแรมอาจจะเลี้ยงข้าว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากอาร์ตนะคะที่จะสนับสนุนค่าอาหารเรานะคะ
ตายแล้วแหละ ขนาดชินัดกูซ้ายไปสี่ลงแล้วลืมลืมลืมขอโทษด้วย I'm sorry
4 นาที 28จำไว้ ลบสิ
ประภาดาทำไมประภาดาเป็นคนแบบนี้เนี่ย
เต็งนั่นแหละ
มันแต่ไม่ใช่แมวอย่างไรอย่างไรอย่างไร
อุ้ยดังหลอกปะคักลูกพี่ มาเติมดอกว่าแล้วทำนี่ล่ะ
อาบน้ำมาด้วยนะ
อาบตรงไหนวะ โอ้โอ้หลังรถบัส ไม่กำลังจำสถานที่
จำไม่ได้ตรงนี้จำไม่ได้เลยจริงๆจำไม่ได้เพราะว่าเคยมาแต่จำไม่ได้
เกี่ยวน้ำมาให้เพิ่งเวทีอยู่เน็ตจะดีไหมนะ อยากจะไล่สดทำอะไรยังไลฟ์ด้วยกันไหมหรือจะนอน ไลฟ์สดไหม อันนี้
มีเนี่ยนำหนึ่งเป็นบาทแต่ตัวกูกินข้าวจะไปกินก๋วยเตี๋ยววะสัน กระเพาะเจ้ามันเป็นกระเพาะ
สวย นี่ทรงผมมาดามนะคะ
หัวดำ หัวดำ
มาดาม
ต้องเขียนชื่อว่าจ้ะโดเรมอนไป
อันนี้แนมเห็นฟ้ามืดครึ้ม
แม่เอามาเขียนหน่อยเนี่ย
ปีแล้วกูก็เจ้าล่างไหนเพราะว่าอย่างข่อยเขียนชื่อไว้แล้วมันสิมีสองคนที่ใส่ในวงสีเขียวคือกัน
แม่
ปีที่แล้วใครว่า ใครนี่แหละ
สวยขึ้นไง
เพราะว่าข่อยไว้ใหญ่ข่อยไว้ปีที่แล้วข่อยไว้ในล่างข่อยไม่ได้ไว้ที่รถ ขนาดรถล่างข่อยไว้ในล่าง
เมื่อกี้ฉันหัวเกือบตาย ที่ว่าตอนเจ็ดพวกเธอฟอนนะ
เนี่ย
เจ็ดอันกุหลาบขาวนะ คืนกุหลาบขาวกำลัง
เนี่ย
บานกูหัวเกือบตาย เกินกุหลาบขาวของกุหลาบแดง
ขอพัก
โอ้กุหลาบขาวกุหลาบขาว
ผมเสียแบบ
คือกันนี่เลย
เขียว เสา อ่ะไปแค่สามมาเพิ่ม
นี่แหละค่ะ แกะเสร็จแล้วตั้งหมอน นี่นะคะ ไปซื้อกล่องมาใหม่แล้ว
ผู้ใดสิกล้ามาหลัก
แล้วก็จะเย็บ เปลี่ยนซิปชุดเต้นนะคะ เพราะว่าชุดเต้นรูดซิปอะไรเกือบขึ้นเพลงพิสูสายใยบ่ทันนะคะมือนี้
ถึงวันเกิดแล้ว
<coughs> แล้ว
บางมือมีบางมือบ่มีได้
เหรอ Happy birthday to you อะไร ขอบคุณน้ำหอมจากพี่แบมนะคะ ขอบคุณค่ะ ตัวนี้หอมมากเลย ดมดูค่ะท่านผู้ชม หอมไหม หอม
สดชื่น
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ยังไงนะ